เมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งเดิมทีก็จะมีในส่วนของทั้ง ชาติพันธุ์จีนนะคะเขมรส่วยลาวนะคะเพราะถือว่าเชียงตุงนั้นท่านก่อนที่จะได้รับตำแหน่งนะคะ เป็นพระยาสุรินทร์ภักดี ก็เดิมเป็นการก่อตั้งเมืองอยู่ที่นี่ที่เมืองทีนะคะ ในการนำแสดงขบวนแห่เราจึงต้องนำแสดงครบทั้ง 4 ชาติพันธุ์นะคะ ส่วนขบวนสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ขบวนสุดท้ายถือว่าเป็นการแสดงถึงวิถีชุมชนของชาวเมืองทีเรานะคะไม่ใช่เพียงแต่ในเขตเทศบาลตำบลเมืองทีคำว่าเมืองทีเรานี้เรามีสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่เป็นความร่วมมือสมัครสมานสามัคคีกัน ไม่ว่าจัดงานใด ๆนะคะ เราก็จะร่วมมือกันในการจัดนะคะดำเนินรายการทุกครั้งนะคะ ท่านก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละขบวนก็จะนำเสนอวิถีชีวิตนะคะ ของในส่วนของแต่ละชาติพันธุ์นะคะ ที่รับชมอยู่นี้ก็คือชาติพันธุ์ลาวค่ะ
พี่น้องชาวลาวขอเสียงหนะครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับขบวนชาติพันธุ์ลาวนะครับ พี่น้องชาวลาวเรา มาจากเวียงจันทน์ส่วนหนึ่งนะครับเลย นางรำสวยมากครับวันนี้ แสดงวิถีอัตลักษณ์ความเป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ลาวครับ
ใช่ค่ะ
แง่ไข่มดแดงแง่ไข่มดแดงครับ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทีนะคะ นายกหทัยทิพย์สุขตนนะคะ จากสภ.เมืองทีนะคะ ท่านผู้กำกับการนะคะ นรวิทย์สุรวานิชนะคะ แล้ว
รวมถึงสถานีตำรวจเมืองทีด้วยนะครับภูธรเมืองทีนะครับ ที่มาร่วมขบวนในครั้งนี้นะครับแต่งตัวสวยมากเลยครับ
โรงเรียนหนองบัวด้วยค่ะ ประสานความสามัคคีจาก 3 หน่วยงานนะคะ ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก ฝ่ายของทางรักษาความปลอดภัยอย่างตำรวจนะคะ แล้วก็จากโรงเรียนหนองบัวด้วยค่ะ ถือว่าเป็นสถานศึกษานะคะ
ถือว่าสวยงามมากครับเสียงปรบมือดังๆให้กับชาติพันธุ์ลาวครับ มาแล้วครับขบวนเติ้งครับ รถขบวนแห่ไปขบวนบั้งไฟครับ เสียงแคนสิงห์สิริพี่น้องชาวลาวครับครั้งนี้นะครับมาด้วยขบวนวิถีชาติพันธุ์ลาวนะครับ วัดดาวมวนครับ จ้า
น้องอยู่กับคุณครู
ค่ะถัดจากขบวนแห่ชาติพันธุ์ลาวนะคะค่ะที่ท่านจะได้ชมต่อไปนะคะก็จะเป็นขบวนแห่ของชาติพันธุ์กุยนะคะซึ่งวันนี้มาไกลไหมคะ
มาไกลมากครับจากอีกหนึ่งอำเภอครับนั่นก็คืออำเภอสำโรงทาบครับที่ ได้นำขบวนชาติพันธุ์กุยเข้ามาร่วมขบวนในครั้งนี้ครับต้องกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการทศพรสาแก้วนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาครับ
ก็จะเห็นได้ว่าในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนจริงๆนะคะข้ามอำเภอมานะคะก็เต็มใจที่จะมาจัดเต็มนะคะขบวนชาติพันธุ์กุยที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะท่านผอ.คะ
ครับที่ท่านเห็นบนรถนะครับจะเป็นประเพณีความเชื่อนะครับประเพณีแกวมอญนะครับผมเสียงปรบมือกับให้กับทางชาติพันธุ์กุยครับ นี่คือประเพณีนะครับที่สืบทอดกันมายาวนาน
เพราะฉะนั้นแต่ละขบวนแห่นั้นก็พยายามที่จะนำเสนอจุดเด่นของชาติพันธุ์ตนเองนะคะ
แสดงเอกลักษณ์ความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาติพันธุ์แต่ละชาติพันธุ์
วิถี ชีวิตชาวกุยนะคะก็ที่นำเสนอนี้นะคะก็จะเป็นการทอผ้าไหมนะคะก็จะเป็นผ้าไหมย้อมเกลือนะคะที่มีชื่อนะคะของชาวเรียกว่าชาติพันธุ์กุยนะคะ
ด้านหน้าเป็นการแสดงนะครับให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับชมนะครับประเพณีนะครับแก้วมอนะครับ สำหรับชาติพันธุ์กุยนะครับของสำโรงทาบจะเป็นชาติพันธุ์ที่เกี่ยวกับการ ถักทอผ้าไหมนะครับย้อมด้วยมะเกลือนะครับสีจะเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ กุยก็จะมีชุมชนที่เลี้ยงช้างด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าถ้าเราบอกว่ากุยแล้วบางทีก็จะมองไปในเรื่องเดียวก็คือเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตในการเลี้ยงช้างนะคะแต่ก็จะมีอีกมุมนึงอย่างที่สำโรงทาบวิทยาคมได้นำเสนอในวันนี้นะคะก็คือการ
ยังไปนั่งรอก่อนไป
ถักทอผ้าไหมนะคะเป็นย้อมจากผ้าไหมนะคะเป็นย้อมเกลือนะคะ
นะครับสำหรับชุดก็จะเป็นชุดสีดำนะครับแล้วก็แซวอย่างสวยงามนะครับผ้าสบายที่ใช้คล้องนะครับที่กับนางรำนะครับจะเป็นสี โทนสีชมพูนะครับ
ค่ะก็จะเป็นผ้าไหมย้อมมะเกลือนะคะ ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะให้สีเป็นสีดำนะคะ ซึ่งที่ในส่วนของการนำเสนอวันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นผ้าสีดำนะคะที่นำเสนอนะคะ
สำหรับประเพณีแกวมอก็เป็นประเพณีความเชื่อนะครับในการฝึก รักษานะครับโรคภัยต่างๆที่ประชาชนนะครับในสมัยก่อนนั้นนะครับที่จะ มีความเชื่อในเรื่องของการนำมารักษานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเลยนะครับ ทางโรงเรียนสำโรงทาบวิทยานะครับโดยการนำของท่านผู้บริหารครับท่านผู้อำนวยการยุทธพรสาแก้วนะครับที่มาร่วมงานโครงการงานศาลเจ้าเมืองทีประจำปีงบประมาณ2567 ในปีนี้นะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีแกวมอนะคะ
อันนี้สมน้ำตามากเลยนะครับผม เสียงปรบมือดังๆให้กับชาติพันธุ์ซุยอีกครั้งหนึ่งครับผมขบวนก็จะได้เริ่มเคลื่อนแล้วนะครับต่อไปขบวนที่ตามมาอีกนะครับจะเป็นขบวนชาติพันธุ์ เขมรครับ
ก็ทางของชาติพันธุ์กูยก็จะมีทั้งในส่วนของพิธีกรรมนะคะ มีทั้งวิถีชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีทั้งในส่วนของการแต่งกายนะคะ สไตล์กูยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับทุกขบวนนะคะที่นำเสนอไปแล้ว3ขบวนนะคะ ขบวนที่4นี้จะเป็นขบวนนะคะ เขมรสุรินทร์ถิ่นไทยหรือขบวนแห่ชาติพันธุ์เขมรนะคะ
ประเพณีที่เรารู้จักกันมานะครับอย่างดีก็คือประเพณีโดนตานะครับของชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับรวมถึงประเพณีที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือประเพณีที่เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่มากตอนนี้ในเมืองทีของเรานะคะ ก็จะเป็นชาติพันธุ์เขมรนะคะที่อยู่เป็นจำนวนมากที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชาติพันธุ์จีนนะคะ ก็คือคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายเขมรนะคะ ที่อยู่หลักในตอนนี้ของพื้นที่ตำบลเมืองทีของเรานะคะ ค่ะที่นำเสนอนี้จะเป็นประเพณีการแต่งงานนะที่ท่านผอ.ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แซนเดอร์ซาก็จะเป็นการไหว้บรรพบุรุษนะคะ อย่างช่วงสงกรานต์ก็เราก็จะเรียกว่าแกแจ๊ดนะคะ
ขบวนที่ 5 นะครับที่
ขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ
ขบวนสุดท้ายนะครับขบวนวิถีชุมชนและเอกลักษณ์เมืองทีและขบวนนำเสียงปรบมือต้อนรับขบวนวิถีชุมชนและเอกลักษณ์เมืองทีครับ
ขบวนนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือทั้งตำบลนะคะ ไม่เพียงแต่ในเขตเทศบาลตำบลเมืองทีคำว่าเมืองทีของเราคือตำบลเมืองทีนะคะ ทั้งสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่ได้ให้ความร่วมมือนะคะในการจัดแสดงในวันนี้นะคะ ก็ท่านจะเห็นนะคะในส่วนของผ้าไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีเรียกว่าเป็นลายที่เป็นอัตลักษณ์ของเราเองนะคะ ก็คือลายอำปึงเชียงตุงนะคะ มีทั้งในส่วนที่เป็นผ้านุ่งนะคะสุภาพบุรุษก็นำมาตัดเป็นเสื้อนะคะ ใส่แล้วก็จะดูหล่อเลยนะคะท่านผอ.
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ ตำบลเมืองทีนั่นก็คือผ้าไหมลายอำปึงเชียงตุงนะครับเรา ยกนะเรายกมาเลยนะครับ บนรถนะครับพื้นที่ครับ
ขั้นตอนการผลิตผ้าไหมของชาวเมืองทีเราตอนนี้นะคะ ก็อยู่บนรถคันนี้แล้วนะคะตั้งแต่
ช้าๆหน่อยนะครับรถช้าๆหน่อยนะครับ ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เห็นนะครับว่า มีวิธีการถักทอเช่นไรนะครับกว่าจะได้ผ้าไหมแต่ละผืนออกมานะครับ
รังไหมโบราณค่ะ ก็จะใช้กิ่งไม้ที่เป็นแบบว่าเป็นกิ่งเล็กๆนะคะนำมามัดรวมกันนะคะ เพื่อให้ตัวไหมได้ถักทอเส้นไหมนะคะเหลืองๆอยู่ที่ท่านได้รับชมนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีการดัดแปลงนะคะ เพื่อที่จะให้เก็บตัวไหมได้ถักทอได้เยอะขึ้น ก็ใช้เป็นกระด้งที่เป็นวงๆซึ่งวันนี้เรานำเสนอแบบวิธีพื้นเดิมของเรานะคะ ก็คือใช้เป็นกิ่งไม้เล็กๆนะคะ
ถ้าโกนโมดัลกีโยนาชลีดโมดัลกุนมนาย ถ้าโกนโมดัลกีโยเนชลีดโมดัลกุนมนายถ้าอาสระบีตนะว่าสระชงายโยเนยอธิบายเจงเปียงอาจอง
ขบวนนางรำนะครับ
ก็สระบีสระชงายโยเนยอธิบายเจงเปียงอาจอง ไงเนจูกุม ไม่เอาบางคนบาตีดมานาง